มุกดา-ไมกี้-ใบเฟิร์น-ฟิล์ม-ญาญ่า นำทีมละครหลังข่าวปังยกล็อต ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดสำหรับละครช่วง prime time ครึ่งปีหลังของสถานียักษ์ใหญ่ ที่เข็นทั้งผลงานฟอร์มปัง พระนางระดับตัวเป้งลงจอ มอบความสนุกหวังกระชากใจคนดู ที่เรียกว่าพาเหรดกันปังยกล็อต กระแสเลิศเรตติ้งดี เริ่มจากวิกหมอชิตกับเรื่องไฟน้ำค้าง ละครโรแมนติกดราม่าคว้านางเอกสาวสวยมุกมุกดา ประชันรักยูโรยศวรรษ กระแสร้อนแรง แถมเรตติ้งเปิดตัวไม่ธรรมดา ด้านวิกสามพระรามสี่ หวานรักต้องห้าม ที่มีโครงเรื่องจากละครดังบัวปริ่มน้ำ การพบกันของนางเอกตัวแม่ แมทภีรนีย์ ประกบคู่ไมกี้ปณิธาน ซึ่งตอนนี้แฟนๆอวยยศทั้งบทปัง กระแสก็แรงติดเทรนด์ X แถมเคมีของพระนางยังฉ่ำเวอร์ เรื่องนี้ก็เลิศหนึ่งในร้อย อีกหนึ่งผลงานของแอนทองประสม ที่ขอเปลี่ยนโหมดมาทำละครละมุนละไม สัมผัสโลกชวนฝัน กับรักแนวคลาสสิก เรื่องแรกของค่าย คว้าต่อธนภพ พิสูจน์เคมีใหม่ ญาญ่าอุรัสยา ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง คำชมมาเต็มเช่นกัน ฝากช่องวัน สามสิบเอ็ด เกมรักปาฏิหาริย์ที่มัดรวมทุกเกมความรักที่เต็มไปด้วยความลับและการหักหลัง โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน การพบกันของฟิล์มธนภัทรประชันบทบาทมินพิชยา สนุกชวนลุ้นในทุกตอน ปิดท้ายละครรสแซบทองประกายแสด คว้าใบเฟิร์นพิมชนก พลิกบทบาทครั้งสำคัญ ประชันหนุ่มๆทั้ง เก้า คน แล้วก็โดนใจคนดูตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงโค้งสุดท้าย ดังกระหึ่มสนั่นโลกออนไลน์ แถมฟาดเรตติ้งหลังข่าวอันดับหนึ่ง แล้วคุณล่ะคะชอบเรื่องไหน ติดหนึบเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ